สวดมนต์ความเพียรพระกิ่งภไพรีพินาศมาตาติศหนึครั้งที่77วันที่16บหกรกฎาคม2568 บันนี้วันที่16รกรกฎาคม2568เป็นวันที่77ที่ข้าพเจ้าทางสาวกันพะคณสิตแก้วขอถวายสิ่งสวดสารยายพระสุดพระริศและบุญต่างๆถาวายเป็นพุ่อบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจายาบูชาและครูบาอาจารย์ทัาไหลายขอจีงของข้าพเจ้าชงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิเจริในอัขรพยาชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรังสมาสมุทโธพระวัตพุทธังพระควนตังอภิวาทีมิสวากขาตัวภาวตาธรรมโอธรรมังนิมัสสุปฏิปันโนพระโดสวาคสังขโสังขังนิมามิบทที่สองบทบูชาพระเพริพินาอรังสมาสมุทโธสุจิรังปรินีพุโธพุทธิธระมานุทานิปารมิตจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังขังสนังขโตปุเชมิรัตนตรัยธรรมังจรามิสตินา บทที่สามบุตสวดชุมนุนเทวดาสมันตาจักรวาลิสุอัตระคชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสักสุนันตุสกโมกขะทางสักเคกาเมจรุเปคิริสิขารัตเตจตตาลิเควิมาเนทิเปรัตเถจคกาเมตตวรุนคาเนเคาวัตุมิเคเตพุหมาเจยันตุเทวาชลทราวิสมียาคันทัพนาคาติทันตาสันติยยังมุนีวราวัชรังสัตวมีสุนันตุธัมมาสุนันโกรยัพันตาธัมมาสุนันโกรยัพันตาธัมมาสุนันโกรยัพันตาบทที่สี่บุตสวด กุพาภาคะนมการณมรสัทพระตัวร์ธมมสัมัสสมรสัทพระคัมภรัธรสัมุัสสณมรสัพระคัภรัธรรมสัมปัสสบริหามบทสวดตรสระกรรมรัะทะพุทธังสระฉามิธรรมังสระฉามิสังฆังสระขฉามิทุเดยมปีพุทธังสระฉามิทุเดยมปีธรรมังสระฉามิทุเดยมปีสังฆังสระฉามิตัเยมปีพุทธังสระฉามิตเยมปีธรรมังสระฉามิทยมปีสังฆังสระะฉามิ บทที่6บทสวดสัจจะคิริยาคาถานาทีเมสนาลังอัญญงพุทโธเมสนาวรังเอเตนะสัจจวัชนะสนิทิเมหุสัปทานาทีเมสนาลังอัญญงธรมโมเมสนาวรังเอเตนะสัจจวัชนะสนิทิเมหุสัปทานาทีเมสนาลังอัญญงสังโฆเมสนาวรังเอเตนะสัจจวัชนะสััจจวชนะสิทิเมหุสัปทา บทที่เจ็ดปรสวดเตระตนะปนามะคาถาพุทธังนัเมรัตนะพุทธาสิริรจิตตังธรรมังนัเมรัตนะพุทธาวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนะพุทธสุสีละทิฏฐิเอตังนัเมเตระตะนะรัตนตะยะวหังสัมมาสโมสริติวัตถุวิเศษสัพพุตังอัญโยยะายุตตะกุลโยคาวะสปวัตตังอสุมิตยามพิภีตเถพะยะถาติทันเถเอกังวินาตัทิตารสัมสัม พระเวนะโรเกย์กทาจิจัจิเรนจะปตุปูตังคัมภีรยันวิสยังอติทตะสถังวิญญูหิปันธิตะชนิหิวิชนยรูปังโรกัมหิเกหิจิกทานจุประิยามเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายะตายะในเมหิวะชนะตายะสุวิสุตมปิสมุปสตตังมณสิสุตตะภาษาทัทานังปุญธิกานะมะสมุตตะมะปุณะภูมังทุขาปมุจจนะมุขะสานังคตานางปูชาระเหสุปรมะอภิปุชนยังนิพพานะสัจกิริยายุปะ นิสัตย์ยถาสัมมากิเลสัมละสโสธนะสิทิยาจะสาธุหิอัตะกุสเรหุปะเสวริยาปานิหิจาปิสนังกมณียะเมวะตัสมาหิตังเตระตนังสารนังขธรรมะรตินทิวังคณะนิสุนามัสาม,มานาปุเชมะจาปิสาสตังสุปสันนะจิตาตฐานุปานิจริยาสทารตาจาปุญญะตถาตสุกะ เตนะสุขีภาเวโมเตเชนะตสะจะสถาติสุรีโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมาณพุโตโลกุตระพิสมโยทิยโตสุพชามตโสปนิสัยะติสะยะไยะยยอาปิโหตุวัตุเตเยปะริจิโตสุปัสสาทัคการุปที่แปดนามการะสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมาราปะโถสามาวอภุโตสุกตวิโมโตมารสะปัสาวิริโมจายันโต ปะเปสิเกมังชนตังวิเดยังพุทธังวรัตังสิสารามามิโลกสัตนาทันจาวินยัยยะกันจัาตันเตชะสัตย์เยสิทธิโหตุสปันตายะจาวิเดสเมโตตรรมโอทโชโยวิยปัสสะสัตถุทัศเสสิโลกาสะวิสุทธิมาขังนิยานิโกธรรมะทารทะอ่าทาระธรธรมะทารัสสะทารีสาตาบโหสันติกะโรสุจินโน ธรรมังวรังต uh ั Allah, ong, 네งสีสารามมิโมหะปะทาลังอุปสันตทาังตันตชะสาเตชะสิทธิโหตุสปันตรายาจาวินาสเมโตตธรรมมาเสนาสุขตานุคุโยโลกะสะปะปุปะคิเรสเชตาสันโตสยังสันติิโยชโคจะสวากขาธรรมังวิธิตังกโรติสังฆงวรังตังสีสารามมิพุทธานผพุทธังสัมมาสีระทิถิงตันติชาสาเตชะสิทธิโหตุสปันตายะตระยายะจวินาสเมโตปุริก้าบวสวดนะโมการอัฏฐกะกะระและโมอรตุสัมาสัมเพรสะ มเหสโนโนะโมอุตะมะธรรมมัสะสวัคขาตาเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคาสปิวิสุทธะสีรติโนนโะโมอมัตายารัตนะสัตตนตเตีสะสาทุกังนะโมอมากาตีตัสสะวุฒิตยายสปินะโมกาะปะภาเวนะวิขัชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวุวติโหตุสัสพพะทานะโมการสะเตเชนะวิติภิโหมิเตชาวา วริที่สิบสวดมหาสมัยสุดเอวาเมสตกังเอกังสมัยยังภาควาสเกสุวิหติกับปิระวัตุสมิมหาวิีมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญจมติหิพิกุสติหิสัพเพเหวะอารหลันเดหิทาสหิจารุกะทัตุหิเทวตาเยปุยนัสนิปิตาโหติภาควาตังทัศนยพิกุสังคันจัตรโคชุดุนังสุทธาวาสเกยิขณังเทวานังเอตัโทสิอายังโขภาควาสเกสุวิหติกับปิระวัตุสมิมหาวิีมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญจมัติหิพิคุสินตหิา พระควาตังทัศนยพิคุสังคัญจายานุนะไมยามปีเอราควาเตนุภาษงกเมยมามะอุปสังคกมิตาวาพววร,ระคคโตสติเยปเจกะคาถา,าปเสนย,ยมามติอัโขตาเทวตาเสยทัปปินามภารวาปุริโสสมมัติจังวาผางภาษา ยะภาษาทีตงวาปะหังสมิชยะอวะเมวะสุธาวาเสสุเวสรหิตาพะวัตรรตุกปตุทสุรอโกตตาพะวัตตังอภิวาตทตวะเอกมตงทงสูเอมตงิตาคเอกาเทวตาพะวัตสันติเอมคางอภสมหาสัมยโยปวนาสมิเทวกายาสมคะาดังพบังธรรมะสัมยังทักขิตายะอ布ชิตสังคติอโกอราเทวตาพระวัตสันติเอกามคางอภัสิตตระพิโคสมาทังสุติตังอาตโชกะมังสุสารทิวะเนตานิคะเหตตวิธิยานิรักติปทก ดังเชตวังเชตวาปรีคังอิทธิีรังโอหะจมามะมชาเตจารติสุทธาวิมาราจะคุปตาสุทันตาสุสุนคติอรตโขอปาร,ราเทวตาเปะโตสันติเกอิมาคะถางอปัสสิเยเกจิพุทธังสังลังคตาเสนาเตคามิสันติอาปายะโพมิงปหายะมนุสังเทหงทังเทวกายาปริปุเรสันติติอรตโขพคกวาพิกุอมาเตสิเยปุยนาภิกขเว ทศสูตรโลกะทารุสุตรเทวตาสันิปิตาโหติตถาคตังทัศนายยาพิคุสังคัญจะเยปิเตพิคเวเฮสุกติตตะมะทังอรตุรสัมะสัมพุทเธสัมปิภควัตานังเอตตาปรมิวเทวตาสันิปิตาเอสุกเสยทะปิเมหังเอตัิเยปิเตพิคเวภวิสติอะคตามัทนาหานตุรสัมะสัมพุทาเทสัมปิภควัตานาเอตตาปรมิวเทวตาสันิปิตาภวิสติเจยะทะปิเมหังเอตัิอจิคิสัมมิพิคเวเทวกายะนางนามานิกิตายิสัมมิพิคเวเทวกายังนามมาานิิิิเเเสสกววทยังนามานิเตง มรัสิกาโลภาษัสามิติเอวัมพันเตติโคเตปิโคภาควัตโตปจัสรโสสมภาควาเอตัะทโกโจรสิโรกะมรุกัสามิยะธาพุม,มาตัสสิตายสีตะคีริกะปรางเีตตาสมะหิตาปุถุสีหาวัสรินารบหาสาปิสาปโนโอทาตะมราัาสาสุทธาวิปาสาัสสนามวิายาภิโยปัจสัสรโยยะตวะวันิกาปิโรบาเตตาตัวอรมริสัทธาสังเกสสะเนระเ,เตเทวะกายะปิกาเตวิชนารถิคโวเตจะอัตตาปามักกะลงสุดวะปุริสัสสะสันนังเตสามปตุระหุยะนังอะมรุสานะทัสนังอะเปเกตตะ มัทโงสัสังอัฐ์สตเรงสัตังเอกศาสนาอนุสนะมัทสงอภปเคนตะมัทคุงทิสาสภาพระอุตาจัสภาอภิญญาบ๊อบคิโตวันะจักมาตาโตอมาลยิสถาสาวเกสศาสนเนรเตเทวะกายาพิคตาเตวิชนาถพิโวเีวังกิรยิสามิคีราหีอนุปปุปโสสตตะสสาวเวยขาภูมากาปิเรวัตวาอิทิมโตชิติมโตวันัตโตยะสสินดมัทมณะพิคโมพิคหนาสัมปินนงชาสหาสายเหมวัตตายาขานันตคี ภาษายะขานาวิโนอิทิมตชิติมโตวาราวตโยยสินมบธรรมนาภีกมงภีขนาะสมิงนางอิเจเดสรสสายะขานาตวิโนอิทิมตชิติมโตวาราวตโยยสินมธรรมะนาภิกมงภีขนาดสมิงนางเวสัมมิตาปัญจสตายะขานาวิโนอิทิมตชิติมโตวาราวตโยยสินมบธรมนาภิกมงภีขนาสมิงนางคุพิโรราชห้โกลเวุระสันิวิสังพรานัสตะสหาสังยะขานาีรปัสติคุพิโรราชคีโกสุปะขาสมปุริมราตเปรีมเจตทิสัา อิทธิมาตชิมโตวดัตยสศิีนวมวธรมนพิมุเพื่อขนังสัมนธถ้าขีนนจาริสังราชวิุหตปัสสาสติกุณพรังิจิบติมาราชยศสโสตปิสภาวเวทนามหาภรา อิทิมตชิเป็ตวนาวตยัสสินนมัธรนาภิกโมพิกขนัสนึนนังปชิมเจัาที่สังราชาวิรรปขปศสติณขณะที่ปริมาราชยัสสิโสปุตตปิยสภาวอิธนามาภะริอิทธิมตชินเป็นตวนาวตัยัสสินนมัธรนาภิกขโมพิกขนัสำนึรังอุตตรจัาที่สังราชาเวโรตัปัสสติขณาที่ปริมอาราชยัสสิโสปุตตะปิยะสภาวอิธนามามหภะระอิทิมตชินเป็นตวนาวตัยัสสินโนมัธรรมนาภิกขโมพิกขนาสำนึกรังปุริมาทิ ที่สัตมนรอัังสุวันิกาเปรารัตเวเตสังมายาวิุะอคูบันจันสถานมายากริทุเวทุวิภูจัวิภูโตสหจันทโมจันทโนกรมาสิทธกินุขดิขดจะปาระโบามเนยจะเทวสโรจัมริจตัสเจัคงพุนารโชาชนโสโพอคูบันจิโคเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันยจารชนโทพสหราชพิวัธรรมะิกขุ monk พิฆนักสมิวนางอทาคูับสานาคาเวสราสาสัจจกะกรรมพารสัตระอคุปยาคาสหะเอต เอระคขราเชสสะสาหารติทิพาทิชาปะขิวิสจัจจคูเวหายัสเตวรัมชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนานามภิยตธานณคราชาณมาสีสุปนาโตโต,โตเขมามักาสิพุทโธสันหายวุวเจหิอุปวยายตานาคาสุปนาสนามะกลางสุพุทธังชิตาวิชิระหะตเถนะสมุทังอสุราสีตาภาราโรวาสวาเสเตอิติมาโตยัสสินกลักขะฉามาพิสมาอสุราธานาเวคาสาวเวปะจิติสุจิตจะภาระตโนมจิชาสตันจัปภริพุตนางสะเพวโรจนามังาสานัหิตวังสานายหิตวาภริงเสนัง เราหุบะาเมาคงสามโยตานิพพันธพ <mel> ี่ค <mel> ุณนางสุรด็รุนางอโปจัตเทวาปฏิเวจเตโชบายโยตระตะคมงวรุณาวรุณาเทวาสมาจจะยะสัสหะมตตากรุณากายิกาอภูเทวายะสสินโนทัสเตตทัศสกายาสเพียรตวิโยอิทิมาตโตชิติมาโตวะตยะสสิโนมัศนมาราพี่กะมงพี่กะังสมรดวจมนงเบนทูจัตเทวาสาธิาสมาจัตุเวยามาจัตสุปฤติสาเทวาจะทำมัคคุประกิตาสุยะสุปริสาเทวาสุยะบัตนคุปริะ รักคิดว่าอาคูมันธวรากาวสุนังวาสวสิโสกุปะคปิทโททัาเศตรทัศสกายาสเพียตะวีโนอิทิมจุชิตมิโตวารวัตยสสิโนมัมนาภิกโมพิขอนสมุงอาทะคูสาโเทวะชรมาคิสิขารวะฤทกาจรชาจอุมาปภะนิพสิโนกรุณาสาธรมะจอาจุตตาจเดชะกาสุรยะรุจิรคูอาคูวาสวนิสิโนทัาเศตทัศสกายาสเพียตะวีโนอิธิมจุชิตมิโตนะโอโตยัสสิโนมันสัมนสกา ยัสติวาเยจารุหิตวาสิโนปรคฆามหาปะคาอภูเทวะเยสสิโนทัศเสรษทัศสักกายะสเพราตาวิญญนิทิมาตุชิเมโตมาโนโตเยสสิโนมาธมนาภิกขมุภิกขังสัมปิโกนางสุกากรมหาอรุณาอคูเวคณะสัสสะอุทาตไคหาปะโมขะอคูเทวะวิชคณาสัทธรมมะตถาคชามิสกาจะเยสสิโน ธายาอาคาปชนโญยติสาอภิวสติท่าเสตรธาสะชกยาสเพียตะวินิโนอิทิมันตุชิมิโตนะวโตยยสสเซโนมธัมนะอภิกมุพิคนักสำนึงนางเขมิยาติชรายามักกัตกาจะยะสสิโนสพิทัตทารามเสถาจดีนามาจารสวาใิมานารถิโนอกุอัตากูปารณิมิตาท่าเสตรธาสะชกายาสเพยนาตะวินิโนอที่มันจะชิมิโตวัฏฏวัฏฏยสเซโนมธัมนะอภิกมุพิคนักสำนึงนาง สเทเทเทวานิกายาสเปยาตวะหินโนนามนาวเยนะอคันฉุงเยจันเยสติสัสะปวุทธาสติมะคคระโอคตินะมานาสว่างท่าเขมโมคตรงนาคังจัตังวะอาสิตติตังสุภามาบรามาโตจัปปุตตะอิทิมโตสหะสนังกุมโรติโสจ่าสุภะคัสสัมฤทธิ์นาสัสสัพพะมรุกนาหาภามาพิริตติออปปโนชิติมเตอุบัปปโนชิติมโตพิสมะกโยยะสสิโสทัศสิังอิจระกุปะเจกะวัสวดีโนเตจัสเตสันจัสวัชโุอาคาหะริโตปริวาริิโตตเเเเจสัพอทท สิทธิเวสภามเงคีมารสนาอภิคมิปัสสคาราสะมรทิยังเอธะคราทะปรทารกิณะปัทมาทสะมันตาปริวัริธรรมมมูลจิถากจิหังอิติถะมหาเสโนกันหาเสนอภิสยิปารินาตารมหจัสรังกตวนาเพร่วัง จจถาปุสโกเมโคนะยันโตสวิชโกตถาโสดปจจุฑาปฏิสังกขติสยามวเสตันจสภพังอภิญญาววิกิวานาจักมาตโตอมริสทหาสาวกสาเจเนรเทมารเสนอภิกันตาเตวิชนารถภิโกเตจัตตปามะกรุงสุดมังเพรศาสนาวิตรักิหิปกามุงเนสังลมมังปิชยุงสเพวิสังขมาพิยติไายัสสินโนวรติสหภูติหิสาวกตาเตชนิสุตติบทที่สิบเอ็ดบอสวดมังคะระสุตังอเสวนาจะภาระังปทิการนะเจเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังตุมัง รูปะเทศวโสจะปุเพจกตะปุญญตาอตสัมมาปริณิจะเอตัมังคตมังภะโหสัจจันจะสิปัญจะวิริโยจะสุสิคิโตสุภาษิตาจายาวาจะเอตัมังคตมังมาตาปิตุอุปทานามปุตตะทารสัจสังฆะโหอนาคุราจกรรมันตาเอตัมังคตมังทานจะธรรมจริญจะยาตาการจะสังฆะโหอนาวาชานิกรรมานิเอตัมังคารุตมังอรติวิรติวิรติปปาวัชปนาจะสัญญโมอปปะวัตโทจะธรรมเณรเอตัมังคตมังคารุโวจะนิวัตโตจะสันตุธิจะกัตตัน จุตาการินธรรมมาศวรังเอตามังคตมังคันธีจะโสวะจะสตาสะมะนานันจะทันสนงังการินธรรมะสากะชายเอตามังคตมังตาโปจะพจมริยนจะเริยสัจนะทัศนันงนิพพานาสัสกิริยจะเอตามังคตมังพุทธทสศะโลกธรรมิจิตังยสะสานะกามติอโศกังวิรชังเขมังเอตามังคตมังเอตาทิสานิกัตาวานะสัพพะมะปะริจตาสัพพะโสถิงขจติเตตตาเตสังมังคะระมุตตามัติ ปที่12ปวส่วนรัตนปริษยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสกีสุวายังรัตนปริตังนโนสมังอธิตถาคเดนะอิทัมปีพุเทรัตนปริตังเอเทนะสัจเจนะสุภิโยตุขยังวัชขังอมตังอดิตังเยธัชขาสกายมุริสมหิตโตนาเตนะธัทมีณะ สมาธิกินจิปอิทัมปิทเมระตังเบตังเอตินะสัจเจนะสมัธิโหตุยา oh. มพุทธเสถโหปริวัณนะยีสจิงสมาธิมานันตะริกัญญามโหสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิทัมปิทเมระตังเบ,ต,งบตังเอตเินะสัจเจนะสมัธิโหตุเยปุคราอัฏฐ,ฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนายาสุขัสสะสาวกา เอเดสุททนานิมหาปรานิธรรมปิสังเคระตังเริตังเอเตนะสัจเจนะสุพเทโหตเยสุปยุตตามนัสหะธเนนะนิคารมิโนโกตมะสหาสัลภิเตปฏิปตะมะทังวิไคหะรัทามุทานิพุทธิ์พุทธิชมานาอิทัมปิสังเคระตังเริตังเอเตนะสัจเจนะสุพเทโหตุกีดังปุระปุรานังระวังนทิสัพพวังวิรตตจิตายะทิเกพระวสีมิเตขีระพิชัยวิริชนธานิพันติเทลายถายยาปฏิโปอิทัมปิสังเคระตังเริตังเอเตนะสัจเจนะสุพเทโหต ท 3, ททบทที่สามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตะราปชาอตทันตสะโปตสะโปสัสนิจังสัญญะ,าต,ะ,ต,ะาตา,า,าตะจาริโน,โนเนวะเโวนคดาโพนันพนมารสะโภมนาชิตังอปชิตังเกียราตาถารูปสะชันตุนโนบท 14, ท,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 ที่สิบสี่บทสวดเกสศปุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชานาตาปัสตาอรตตาสัมมาสัมพุเทนะเออาเอธะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมะปรายมาอิติกิรายมา ตกะสัมปทานีนะมาตกะเหตุนาอ่าตกะเหตุมานยยะคะอ่านยยะคะเห็นะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาปะปะรูปตายะมาสามโนนุครุญธาตุเมหเหตนาวชานยยถอิเมธมะอกุสระอิเมธมาสาวัจฉาอิเมธมาวิโยคะหิตาอิเมธมาสมุตะสมาธินาอิทายะทุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมหิปัจเจเหตยะตหะ ยะธาตุมเห,หอ,อัตนาวชัชเนยยะธาอิเมธัมมากุสระอิเมธัมมาอนาว,าอมมาวัจฉิอิเมธัมมาวิญูปัสสธาอิเมธัมมาสมตะสมตินาหิตายสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเห,หอ,อุปสัมปะชะอุปสัมปะชะวิหะระยะยัติปวีที่สิบห้บาบทสวตอุปเนยยะสูตรอุปนิยติชีวิตัมบัชีวิตามาาัมบัปมายงุง สรูปนิตสสันะสติตาณะเอตังพระยมาราเนเขฆมาโนปุญญิกเกยิรัตหสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมะปะมายังสรูปนิตสสันะสติตาณะเอตังพระยมาราเนเขฆมาโนโรกามิสังปัชเหสติเปโคลยุทธะกยินะสังยมโมวจายะาุทัจจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหติอยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมฮาเวรัคติธรรมจริงธรรมโมสุติโนสุขะ มาวะหาติเอสาหนิสังโซธรรมเมสุจเนนะทุกติงคัจติธรรมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายะปัสสติอัานิพินติทุกเกเอสัมโควิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายะปัสสติอัานิพินติทุกเกเอสัมโควิสุทิยาสัพเพธมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัานิพินติทุกเกเอสัมโควิสุทิยาบทที่สิบหกบทสวดอปนักชาดกอปนักฐานะเมเกทะทุทิยังอหุตากีกาเอตััญญาหะเมทวีตังขเนยะอภรกังพาหุงเวสนังยติ ภัดพันิวณนนิจะอารามรุกะเจตายานิมนุษยาพยาตตดทิจราเนตังโขสานางังเขมังเนตังสานะมุตมังเนตังสานะมขะมะสปะทุกขะบปมุจ,จนนติโยจะเพื่อนจะธรรมัจัตสังฆจะสานังฆาโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายาปสสติทุกขังทุกขะสมุปป,ปาท,างทังทุกขะสัจติกมังอริยจะทังขีกลางทุกขโปะสมะคามินงังเอตังโขสานังเขมัง เอตังสระมุตตะมังเอตังสาระมัคคามาสาะสัพพะทุกขะปมุจติบทที่สิบเจ,จ็ดบทสวดพระเถรกะรัตคถาอธิตังนานวาคเมยะนันปนันปติกังเคขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตที่ทำเป็นนาตะอปัตตจจานาคตังสิ่งใดล,ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เปียละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันจัตโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรัง อาสังคุปังตัางวิทามะนุโมโยเยก็บุคคลใดาเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอแง่ายไม่คอนแคลนในทำนานั้นได้บุคคลนั้นผู้่จัดทำธนันหนึ่ง,หง,หงให้ปลุกลงเทิดอาเชวะกิจมาตาปังโกชัญญามาราังสุเพสุเว,เวพื่อทำความเพียรเสียในวันนี้แหละข้าราชทูความตายในวันพรุ่งนี้ฮิโนสังครานเทนนะมหเสนนะมัจจุนาพระว่าความผัดเพียนกับมัจจุราผู้มีสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกาะทั้งหลายเอวมิหาริมาตาพิงอระตมะรดตังตังเวระเทกะระตติสันโตอจิกบยย่่่่ออมมมมมมเเเลุคคคผู้้ีีีปาาาิงนนนววไตะ คือนั่นแหละว่าผู้มีระดีหนึ่งเจริญดุลพักษิณิแลวันที่สิบแปดประสวดเพียรหาปชเวคาธประถัพแลชรธรรมบมหิชรธรรมอนัตติตาเรามีความแก่ไปทำอะไรจะล้พ้นความแก่ไปไม่ได้เพียรที่ทำบมหิเพียรที่อนัตติตาเรามีความเจ็บไข้ไปทำอะไรจะล้พ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรรธรรมบมหิมรรธอนัตตาเรามีความตายไปทำอะไรจะล้พ้นความตายไปไม่ได้สัพพิหิเมปยีเอหิมรรภิหินะครับพอะบรวินาพระบเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องปัดนพลาดจากของเราเขาจะทำหนังทังพวง กรรมสักขุมหิกรรมทายาโทกรรมยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีคำเป็นของของตนมีคำเป็นผู้ผลมีคำเป็นแรงเกิดมีคำเป็นผู้ตามมีคำเป็นที่อาศัยยังกรรมพิสามิกรายยนังวาปาปังวัตสัตทายาทาพิสามิเราทำวบบอะไรไว้เพื่อบรรดเป็นบารว่าจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับของ ผลของการดำเนนสื่ไปเอวังเฮิอภิธรานปัจจุบันพังเราต้องกาคุพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวนเทิรนิบเาบทสวดเทวทายชนคถาทุกขปตจิทุกขาพียปตจิพยาโสขปตจิสกอนตุสพเพปิปานิโนเอตาตจามีสัพพังปุญญสัพพังสเพเทวานุวัตุสัพสัมปิสิทธิยธนังานตุสทายสีรังนักตุสปฐาภาวนาเพียตาหลูกข้าฉุบุเทวตาสัพทพุทธประปตปเจกนจยังพระนางนานจติเชนขับพระที่สับโวันที่ยี พระเริภะเรต่หิงต่หิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปชิตาสดิ์ถิงกรณเตทัวิหารวัฒนเรเทราจัมชานวากาจัพิกเวโรสารมิกาตานปฏิอุปัสกาคามาจตเทสานิขมาจัอิสราสปานุปตาสุขิตาพุตุเตชราพุชยาเยปิจัตถสภาวะสังเสทชาตาอัตโวปปัิกานิยานิการธรรมวรปิจเตเตสเพปิทุกษัตกรณตุสังขัยมทาตุเจรังสตังธรรมวัง ธรรมโมธรรมธาราจะปุคาราสังโฆโหตุสาวะควะอธายะจะหิตายะจะอเมีรัคตุสัทธัมโมสเพปิธรมมธรมมาจาริโนเุื่อถึงสัมปาเปรียมะาทมเมอริยปวิทเทปุริทิเอตบวสวดสภพธธาพปิตานาคาถาแปลหันธรรมยังปิตานาคาถายโยพระนามเสพุญยสิทธานิกตสะยานัานิกตานิเมเตสัญจะพักนิมโหตุสตานันต์ปะมานกาเยปิยาคุรรมตาจะไม่หังมาตาปิตาทยโยทิฐาเมจา่าปะยะทิฐาวาอเดยมาชตตะเวณิโน สตาติฐันติโรกะสมิงเตปุม,มาจัตุโยนิกาปเจจะปเจกะจะตุวกคราสังสนาตาพาาระวัปเวยยตังเยปฏิทานะเมอนุโมทันตุเตยสยังเยจิบังนับปชานาติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตาสัทตาโหตุเวรัสุขาชีวินโนสุขาชีวินโเนเขมะปะปตัญจะปเบลโตเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทหาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณชม็นผู้มีส่วนแห่งบรีข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุทั้งหลายอีกข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนองไ้นผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทัยอีกดีเป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกกแรงปูมซ้างคือหึ่งเกินน่งสี่มีขันธ์อะไรขันธ์หนึ่งแลวขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในปสมานักภพใหญ่สัตว์ใดชอบการให้สมบุญข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ เิดและจงถึงทางกเกษมเทิดขอความบอกอดีของสารน้นจงสมเดชเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิทธานุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยกา,ารสลายอยุปศน์มนพระสุดภพฤทธและพระธาตุเหล่านี้ขอความสุขด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผล,ผ,ลผลจากทุกภนังพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางลุและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายเปิดเปิดรูมรณาในการสวยธรรมมลและธรรมะเหล่านี้เมื่อรูปมรณาแล้วโปรดดำเนินความแก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคล และวัตถุมงคลพักกิงพอดีพินาศเดิรมุนที่สริป็ญยานสองวันวัดบวรเวทอ่าวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจาวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจบเป็นด้วยรูปภาพแห่งพระบริต์และมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเร็จสรทุกประการเทอญ